เหรอคะ
อ่ะมาแล้วจ้า
อ่าเขาบอกว่า
อามเช็ดเลนให้พี่ที
สวย มีร่มเราต้องใส่หมวกด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ครบ เออละอองฝนจะโดนหัวเดี๋ยวไม่สบาย เช็ดเลน
ขอโทษนะคะลูกเพจเช็ดเลนแป๊บนึง อ่ะมาละลูกเพจมาละอ่ะพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเพจอีจันนะคะ โดยเฉพาะชาวอำเภอนาดีและใกล้เคียงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี หมู่ห้า บ้านวังรี ตำบลแก่งดินสอ ถูกต้องไหม
อ่ะจำได้ละ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้
อ่ะแล้วหนูล่ะไม่มีร่มไป
อ้าว ทำไงดี อ่ะไม่เป็นไรหมวกไง ใส่หมวก ใส่หมวก อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วสำหรับการทำบ้านนะคะ เด็กหญิงเซฟนะคะ ที่คุณผู้ชมติดตามกันอยู่ แล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกมาแล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกหมวกต้องปลิวแน่นอนนะคะ เราตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้ว แล้วทีมช่างเราอ่ะปีนอยู่ข้างบนทีนี้ อุปสรรคก็คือว่าพอฝนตกปุ๊บลื่นเลยข้างบน เดี๋ยวจะลื่นจากหลังคาลงมานะคะ ทีมช่าง เนี่ยลุงอู๊ดยกนั่งร้านคนเดียวและเดินเร็วๆหน่อยค่ะ อ่าเดินมา <laughs> เรายังต้องกางร่มนะคะ คือทุกอย่างอะค่ะ เป็นการทำงานแข่งกับแข่งกับแสงแดด แข่งกับฟ้า แข่งกับฝนนะคะ คือไม่แดดออกร้อนก็ฝนตกหนักอย่างนี้แหละนะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็มันมีความคืบหน้าไปมากเลยค่ะ ด้านหลังห้องน้ำจากที่เมื่อคืนเราเห็นนะ ตอนนี้ค่ะลุงโอ๊ตทำห้องน้ำให้แล้วแล้วก็แล้วก็เลื่อนเข้ามาก่อด้านในให้ให้ระยะทางในการเดินทางเข้าห้องน้ำของเขามันเบาขึ้นดูนู่น โอ้ยลุงโอ๊ตฝนตกแล้ว นี่ค่ะ ในขณะที่ฝนตกทีมช่างเราก็หยุดไม่ได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม ไม่รู้จะพูดยังไงเลย กราบหัวใจจริงๆนะคะ คุณผู้ชมมาช่วยกันกดไลค์กดกำลังใจกดหัวใจให้กับทีมช่างของเราหน่อยนะคะ คือหลายคนบอกว่า โอ๊ยเก้าวันไม่มีทันไม่มีทางเสร็จหรอกนะคะ แต่จะบอกว่าทีมช่างทีมนี้นะคะ เขาไม่ได้ทำงานด้วยแรงกาย แต่เขาทำงานด้วยแรงใจด้วย ดังนั้นแรงกายกับแรงใจบวกกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ภาวนาให้เสร็จทันนะคะ อ่า ถือว่า ฝน ฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วนะคะ ตอนนี้ คุณผู้ชมค่ะ ฝนตกลงมาแล้ว แล้วตอนนี้ค่ะ ทีมช่างนะคะ ก็เร่งเก็บของกันแล้วนะคะ ต้องเก็บปูนด้วย ต้องเก็บปูน ปูนนะคะที่ที่ผสมไว้เนี่ยแล้วยังไม่ได้ใช้ก็ต้องรีบเก็บของตอนนี้เราเจออุปสรรคนะคะเพราะว่าฝนตกลงมาแล้วหลายๆอย่างปลั๊กฟงปลั๊กไฟเครื่องออกหลงออกเหล็กเราใช้ไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่าน้ำฝนมันมันเทลงไปแล้วมันทำให้ไฟช็อตนะคะคุณผู้ชม โอ้ย ไม่รู้ว่าฝนจะตกแค่ไหนลุงโอ๊ตฝนตก
ยาวแล้วดูแล้ว มืดหมดทุกด้าน เทวดาบอกว่า ตกเถอะ
ให้พักหน่อย
ให้พักหน่อย ลูกน้องบ่นกันหมดแล้ว
<laughs> แล้วทีมงานบนหลังคาเดี๋ยวเราให้ดูทีมงานบนหลังคาลงมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่าถ้าลงมาตอนนี้มันจะลื่นมากๆเลยแล้วก็อันตรายนะคะลงมายัง หรือหลับฝนกันอยู่หรือหลบฝนกันอยู่บนหลังคาลงมาแล้วเนาะ อ่ะพี่นกโน่นมองกล้องหน่อยตูมตามจะถ่ายรูปให้เรา <laughs> คือ อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมให้เห็นบ้านวันนี้เป็นวันที่สามนะคะของการของการดำเนินการทุกอย่างของเราเห็นไหมคะว่าเร็วมากๆเลยนะคะไปติดตามในเพจได้ว่าบ้านณวันแรกกับวันที่สามของการซ่อมแซมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆราวกับเนรมิตนะคะเพราะว่าเราต้องการจะทำอย่างนั้นค่ะเพราะว่า เร็วที่สุด ด่วนที่สุดไวที่สุดเพื่อให้ผู้ที่ประสบเหตุนะคะเพื่อให้ที่ประเพื่อให้ผู้ที่ประสบเหตุหรือว่าให้คนที่ทุกข์ที่เดือดร้อนเนี่ยเขาได้รับการบรรเทามากที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีมที่มาซ่อมตรงนี้ค่ะเขาเป็นทีมกู้ภัยทั้งหมดจากมูลนิธิเพชรเกษมนำโดยลุงอู๊ดอีจันนะคะ แน่นอนเขาอยู่กับการเผชิญเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเหตุอุทกภัยสาธารณภัยดังนั้นเขาจึงทำทุกอย่างด้วยหัวใจจริงๆนะคะ ทำงานสองแรงสองกะเลยนะ
ใช่วันละสิบเจ็ดชั่วโมง
วัน วันละสิบเจ็ดชั่วโมงเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปเสร็จสี่ทุ่มห้าทุ่มทุกวันนะคะคือไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนแต่ว่าต้องกราบหัวใจเขาจริงๆอย่างอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม เรา เราไม่ได้สร้างบ้านเพียงแต่ใช้แรงกายอย่างเดียวแต่ว่าเราใช้แรงใจไปด้วยนะคะก็จึงเป็นสโลแกนที่ว่าแรงกายแรงใจรับใช้สังคมนั่นเองนะคะแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตใส่กางเกงขาสั้นกับรองเท้าแตะมาเลยเพื่อให้แมทกับสภาพพื้นที่นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะคุณผู้ชม กดหัวใจให้หรือยังโดยเฉพาะ พี่ๆชาวปราจีนบุรีจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ทีมช่างแล้วก็ทีมงานอีจันอะยังอยู่ที่นี่กันอีกหลายวันเลยใครที่ต้องการจะมาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวในแต่ละมื้อก็ยินดีนะคะที่หมู่ห้า บ้านวังรีตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะนี่มาดูนะคะ อ่า นี่อันนี้เป็นสภาพภายในบ้านนะคะ จะดูจะเห็นว่ามันโปร่งขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าลุงอู๊ดอะค่ะ ตั้งเสาเหล็กขึ้นไปอีกหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเพื่อที่จะยกบ้านไป ให้บ้านเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็เดี๋ยวตีฝ้าทำหลังคานะคะ แล้วก็เพิ่มห้องให้อีกห้องหนึ่งด้วยเป็นห้องนู้นเนาะ แล้วก็ปิดประตูด้านนี้ซะทำให้บ้านโปร่ง สวยทีเดียวเลยค่ะ จากเดิมที่เขาอยู่ตรงนี้มันเป็นคอกหมูเป็นเล้าหมู แล้วเขาก็ค่อยๆต่อเติมก่อกำแพงกันแบบง่ายๆนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะลุงอู๊ดก็มาเปลี่ยนแปลงให้ใหม่ คือการรีโนเวทใหม่เนี่ยมันยากกว่าการปลูกใหม่ซะอีก แต่ว่าก็ทำกันตามที่ทำได้นะคะ แล้วก็นี่เป็นโครงสร้างเดิมที่เราทำนะคะ อ่า เห็นไหม ก็ไม่ได้หยุดพักจริงๆ ฝนก็ตกลงมาแค่แบบหาหนึ่ง สู้หนึ่งให้ให้ให้รู้สึกว่าเย็นแล้วก็ชื่นใจ เหมือนกับเป็นกำลังใจให้ทีมช่างของเรานั่นเองนะคะ
อ่าถอดตะเกียบนี้มาไว้ฝั่งนี้
อ่า เห็นไหม
แล้วแม่งก็
นั่งร้าน แค่นั่งร้านก็เป็นเรื่องยากนะ จะให้เราไปทำนั่งร้านเนี่ยไม่ง่ายนะ
ไม่ได้จ้ะ
เออ นี่ค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำเนี่ยต้องเป็นห้อง คือบ้านเนี้ยลุงอู๊ดเขาตั้งใจว่าจะให้เป็นโมเดลบ้านของคนพิการเลยแหละนะคะ ห้องน้ำเห็นไหมคะคุณผู้ชม จากเดิมที่ห้องน้ำมันอยู่ไกลออกไปลุงอู๊ดขยับให้เข้ามาใกล้ขึ้น แล้วเดี๋ยวเนี่ยค่ะ ลุงอู๊ดจะทำคือเป็นคนที่ต้องใช้วีลแชร์กับกับผู้พิการตาบอดเนาะ ลุงอู๊ดก็จะให้จับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาราวเนี่ยค่ะ เอาราวสำหรับจับอะค่ะ ไล่ไประดับไปจนกว่าจะถึงห้องน้ำ แล้วข้างในห้องน้ำเดี๋ยวจะติดติดไซเรนเพื่อที่อุ้ยเวลาหกล้มหรืออะไรให้ดึงไซเรนนะคะ ไซเรนก็จะไปไปไปเขาเรียกว่าไปกระพริบไฟด้านหน้าบ้านนะคะ อ่า เราต้องอยู่ห่างๆไว้นะคะ นะคะ ทีมทีมช่างทั้งหมดกี่คนนะคะลุงอู๊ด สิบหกคน ทีมช่างทั้งหมดสิบหกคน สิบเจ็ดคนทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะคะนอนตอนกลางวันได้พักหนึ่งชั่วโมงนะคะ
สามสิบนาทีจ้ะ
ได้พักเอ้า ทำไมโหดอ่ะ
รีบงานรีบ
โหดเกินไป พักสักพักสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ นี่นะคะ อ่า ตอนนี้นั่งร้านลุงโอ๊ตวันนี้
มันไม่มีตัวยืน
อ๋อ เราจะไปถามเขามากก็ไม่ได้
เฮ้ยถือไว้ก่อน
ถือว่าเป็นการรบกวนการทำงานนะคะ คุณผู้ชม ลุงโอ๊ตวันนี้ตามแผนของเราอะไรต้องเสร็จบ้างคะ
เสร็จหมดทุกอย่างเลย
เสร็จหมดทุกอย่างเลย
ต้องถึงขึ้นนั่งร้านปั๊บ
ปูกระเบื้องก็ต้องเสร็จเหรอ
เฮ้ยมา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 พูดเล่น
อ๋อพูดเล่น วันนี้นะคะ
โจ๊ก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 
ตามแผนก็คือชานระเบียงด้านหน้าเนี่ยกันศาสตร์หน้าบ้านมาดูตรงนี้นุ
ยืน
อืม นี่
อะไรจ๊ะ
กันศาสตร์หน้าบ้านนี่ต้องเสร็จนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็หลังคาหลังบ้านนี่ต้องเสร็จ วันนี้ห้องน้ำต้องเสร็จนะคะ คือมันเป็นไปได้ยังไงที่ลุงอูจะทำได้แบบนั้น เดี๋ยวสี่ทุ่ม สี่ทุ่มเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า ดูดีว่าวันนี้แผนแล้วก็เป้าหมายที่เราวางไว้จะสำเร็จไหมนะคะ อ่ะเธอต่อจ้ะ
โอเคค่ะ ลูกเพจขาวตอนนี้ก็ฝนตกลงมาก็เป็นอุปสรรค แต่ว่าพอฝนหยุดก็ต้องทำกันต่อถามว่าอันตรายไหมมันอันตรายค่ะ ลูกเพจขาวเพราะว่าเราต้องทำงานบนกับอุปกรณ์ไฟแล้วก็อยู่บนหลังคาเนาะ
ถามว่าอันตรายแล้วกลัวไหมไม่กลัวค่ะเพราะอะไร
สู้ค่ะ
ถ้าถ้าประสบเหตุเองก็กู้ภัยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ทุกคนเป็นกู้ภัยนะคะแล้วก็เป็นกู้ชีพด้วยนะคะ
โอ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ทีมช่างแล้วก็ทีมอีจันนะคะเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเย็นนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกที แล้วก็ยังฝากอยู่ว่าใครอยู่ใกล้บ้านวังรีหมู่ห้าก็สอ่าก็สามารถมาหาเราได้มาให้กำลังใจกันได้ไม่มีอะไรก็มาให้กำลังใจกันได้ค่ะ
มาหาเราได้ มานั่งคุยมานั่งเมาส์มานั่งเลื่อยเปื่อยได้หมดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะเราเหงา
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเราเหงามาได้เลยนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเย็นๆเรามาอัปเดตกันอีกทีว่างานถึงไหนนะคะแต่ตอนนี้สวัสดีค่ะ